สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนสบายดีตอนเช้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อเนาะทุกคน อยู่ในสวนกำลังเขียวพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศดีๆเนาะ มื้อนี้ซอนสิพาทุกคนเข้าสวนอีกแล้วเนาะแล้วก็สิไปเฮ็ดหั้วให้มันแล้วมันทั่วซะ หั้วเฮ็ดได้สามสี่ห้ามื้อแล้วยังบ่ได้แล้วเพราะว่ามื้อวานนี้ก็บ่ได้เฮ็ดเนาะทุกคน บรรยากาศมื้อนี้ก็ลมๆพี่น้องเบิ่งนี่ อันนี้คือบ่อนนอนเย็นจ้า นี่แหละเนาะ ยามมื้อเที่ยงหลังจากที่เฮ็ดเวียกเมื่อยๆก็พากันมาพักผ่อนหย่อนใจอยู่นี่แหละแต่ละมื้อแต่ละเดย์ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง นาอมรินทร์ ป๊าดอันนี้เครือมันเบากีบ่เนี่ยมันกำลังติดละ กำลังเริ่มติดแล้วก็เริ่มเขียวขึ้นมาทันทีเนาะ ผู้ใดปลูกก่อนก็ติดก่อนแล้วก็เริ่มเขียว แตกกิ่งแตกง่า ผู้ใดที่บ่ทันปลูกก็กำลังปลูกก็มี ไร่นาก็ไถอยู่หาเทื่อแล้วกำลังสิปลูกบ่แล้วจักเทื่อ <laughs> ไถแล้วไถอีก หมากถั่วดินก็จนเน่าไปครึ่งหนึ่งก็มี <laughs> มันสิเป็นไผได้พี่น้องก็เป็นนาอมรินทร์นี่แหละผู้กำลังปลูกถั่วดินอยู่ อืม ปลูกกับปะรวย
ไถไปไถมาบัดแห้งบัดนี้แห้ง เดี๋ยวมันตาย
เอาน้ำใดมาหดเอาบัดนี้นะอย่าสูบใส่แล้วมันสิเปียกโพด
ออกอีห้าอีข้าน
<laughs> ดีแต่มันครึมๆบรรยากาศดีแบบนี้คักเดะล่ะ
ใส่ซอกสิออกบอกผู้ใดแนะนำกูมามันบอกมึงสิบ้ามันพ่น
นั่น เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าให้เอา ในถั่วดินผสมใส่ซอกเนาะพี่น้องซอกขาหมดน่ะ หมดคันเอียงมันจั่งบ่จื้อบ่จอ อันมดน่ะก็ขวางขวางเนาะมันมาหากินอันในถั่วดอกถั่วดินหั้นน่ะเวลาปลูกแล้วมันไปจอกินจนเบิด เพิ่นก็เลยลองเฮ็ดสูตรนี้
ว่าแตะหมดในบาทนี่ต่อไปเป็นหัวกับหมูอีกแล้วมาจอมากินอีกโอ้
เอาอีก <laughs> โอ้ยได้ยินอยู่บ่หมู่ <laughs> โอ้ยอย่าสู่เว้าเถาะเพิ่นก็เว้าคือซื่อๆหั้นแหละบัดบัดแล้วน่ะย้านหมู่บ่ได้กินก็สิตายแล้ว อืม
ก็บ่มาก็สิโทรน้ำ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 ก็บ่มา
เออ มาได้ไหมอีน้อย นี่มักถั่วดินกูต้มสุกแล้วนี่หิมาเราก็ว่านะ <laughs> ตอนปลูกนี่เราก็เว้าได้ซื่อๆหั้นแหละบัดพอแต่เฮ็ดหยังแล้วเท่านั้นละย้านเขาบ่ได้กินก็ที่หนึ่งค่ะ
มาสามหมื่นดอก
อืมเจ๊ใหญ่ใจสปอร์ตนะคะนี่
ไปจักยาแล้ว
ใจถึงพึ่งได้ต้องนาอมรินทร์ค่ะ <laughs> เราย้านหมู่บ่อิ่มนะ อิหยังนะเราเซ็นให้หมู่กินเบิดเด้อ
เป็นหนีเขาอยู่เดียว
ยอมเป็นหนี้นะคะ เพื่อให้หมู่อิ่ม อืมสุดยอด ใจสปอร์ตต้องยกให้เราที่หนึ่งของบ้าน สรุปแล้วนะของเจ้านะปลูกจักไร่นี่ค่ะ ฮะ
ต้องช้ำให้นะสามส่วนสามเจ็ดใช่ไหมนะ
สองโล
เฮ็ดนำกันบ่กับป้าอันนี้ กับป้ารวยนี่ปะ
บ่เห็นบ่มันเห็ดหรือเปล่า
เฮาคิดว่าเจ้าให้เรามาซอยซื่อๆเฮ้ย ป๊าดโธ่เพิ่นเฮ็ดนำกันกับป้ารวยเงินก็ควบคุมให้แม่รวยนี่ติเอาตีนจุกๆไว้
ก้อนกินไม้ไว้เห็นเด้อก่อนกินแล้วชาตั้งไว้ไม้ไว้เกกันมา
ป้าจะต้องเอาอันไม้นะมาเสียบไว้ดีๆ
ตัวมันเป็นก้อนกับเตลงในเด้อค่ะ
นะเราบ่ได้รู้เรื่องเลยค่ะ
ไม่ใช่มันอันมันคาด
แต่ย่ามันว่ามันสิเจ็บ
มันคาดรอบเดียวนะพ่อ
บ่ต้องคาดดอกเจ้าสิคาดเฮ็ดหยังก็ไว้แบบซี้แหละ
เขาเคยผ่าคือทางพระ
บัดแล้วผัดว่า
คาด
เว้ากับอีพ่อปานหว่านกล้า ความจริงน่ะมันไถแล้วปลูกเลยก็ได้นี่ ก็อือเอา
เป็นหัว
ถ้าเบิ่งว่าของผู้ใดสิงามพี่น้อง
เฮ็ดดินกระเตื้อนะเจ๊แก่มันปลูกเป็นต้นบ่ละ
เราคาด
งามของมันก็งาม
ของอีแม่น่ะสั่งยังบ่ทันได้มาอยู่แชตหาเราแล้วเมื่อวานนี้บ่ทันมาว่าซั่น คือเราบ่ทันข้ามไปเอาแหละ นี่
อืมบ่ทันตื่นสิ
<laughs> สองเอ้ยน้องมื้อนี้งุบงับงุบงับอยู่ในไร่นานี่ ปลูกบ่แล้วก็เที่ยวปลูกอยู่นี่แหละ
บ่ได้ก็กินพวกเมา
อืม ป้าเผือกเจ้าปลูกแล้วแหละ
บ่เท่านั้นแล้วมันได้เท่านั้น <laughs> ได้หิมเดียว <laughs> ใหญ่เลย
มื้อนี้นะพี่น้อง หึก็บ่ถึงว่ามื้อนี้เนาะหมายถึงปีนี้ ผู้ใดก็มีอิหยังใหม่ๆเอามาปลูกรวมกันหลายๆคนก็ หลายๆอย่าง แต่ว่าหมากถั่วดินนะปีนี้นะปลูกซุคนเนาะเนื่องจากปีที่แล้วนี่นะอีแม่ปลูกแล้วมันก็ได้ผลผลิตดีแล้วมันก็คั่วบ่ยากนำแล้วก็ น้าอมรินทร์เพิ่นก็ปลูกเพิ่มลุงเลินก็ปลูกคือกันป้ารวยก็ปลูก สามสี่เอื้อยน้องปลูกเบิดทุกคนเลย แต่ว่าปลูกผู้ละบ่หลายปานใดดอก เนาะ ส่วนของ
ปลูกคนละเวลาค่ะ
<laughs> สรุปเจ้าก็ยังได้ปลูกก่อนอีแม่ผู้ปลูกก่อน
ใช่กูได้ปลูกก่อนของมึงน่ะให้กูปลูกน้ำล่าง ใช่กูได้ปลูกก่อนค่ะ
กะเออขายก่อนก็เบิดก่อน แต่ว่า ถั่วเนี่ยมันก็บ่ได้มีอิหยังเสียหายนะถึงมันสิแบบว่าฮอดยามเก็บกู้เนาะทุกคนถ้าเราบ่ได้ขายหมากดิบมันก็ยังสามารถ เอาไว้แห้งหรือว่าเราคั่วกินหลิ้นก็ได้หรือว่าสิคั่วขายก็ยังได้อยู่
โอ้ยขายดี
อืมมันขายได้ทุกแบบเลยบ่ว่าสิเป็นแบบดิบหรือแบบแห้ง
ขายโลละสาวกว่าบาทเลย
หึ
โลละสามสเจ็ดบาท
อยู่ไส อ๋อ
เขาปลูกคุณเจ้าปลูกเขาปลูกลายเป็นทงหน้าปลูก
อืม
เขาคือรู้ปลูกเนาะ
แต่ว่าอันนี้เพิ่นผสมกันทั่วน้อยทั่วใหญ่พี่น้อง
เขาเจ้าคนดูเขานำอยู่มือกับมือคือนำเอ็ดนายเนาะ
อืมเขานะเฮ็ดแล้วเลยเฮ็ดต่อเลย เฮ็ดสวนเฮ็ดเผือกเฮ็ดมันเฮ็ดอ้อยก็เฮ็ดต่อเลยบัดซุมเฮาเด้ แล้วเขาบ้านเฮานะพี่น้องนั่งอยู่ซื่อๆผักก็ปลูกแต่พอได้กิน จังซี่ได้อยู่บ้านสวรรค์ค่ะ เนาะ
มีตลาดรองรับ
อืม บ้านเฮามันบ่มีตลาดก็แม่น แล้วก็ถ้าปลูกแล้วก็มีแต่ขายกันเองเนาะ เฉพาะคนในหมู่บ้านมันก็ถ้าถามว่าได้บ่มันก็ได้แต่พออยู่พอกินน่ะ พอได้ใช้มันก็ยังดีกว่าเฮาบ่หาบ่เฮ็ดหยังเลยสินะ เนาะ เอาไป
กันเอาเรื่องรักกูชักกันได้มา
จักว่าปลูกซับกันบ่จักป้าน่ะปลูกทั้งลุ่มอมรินทร์น่ะปลูกทั้งเทิง
เนี่ยเป็นทางมามาตรง
ไปไปหาเห็ดหัวก่อนแล้วบ่ได้เบิ่งเลยค่ะป้าเจ้าไม้นะคงบ่หาไม้มาซักไว้ดีๆ แล้วเหยียบเบิด อยู่ในสวนมื้อนี้ก็สิเหลือแต่สองเอ้ยน้อง สวรรค์ก็อยู่ฝั่งนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันอยู่พี่น้องแต่ว่าถ้ายามมื้อแลงนะสิหลายคนอยู่เพราะว่า หลายๆเจ้าลงมาหดเนาะ ยามมื้อเช้าบ่ได้หด ดีเด้มันก็อยากซื่นละเด้เบี้ยมักเพชร เมื่อวานนี้ เอฟ ซี บอกว่าแนะนำว่าให้หว่านข้าวเลย เอาน้ำลงหว่านข้าวว่าซั่น เฮ้อๆยังเหลือข้างเดียวนี่แหละเนาะพี่น้องหัวนะมื้อนี้ก็ครึมๆลมๆ ตอกอีก ข้างนี้ก็ถือว่าเป็นที่เรียบร้อยเมื่อกี้นี้แม่ไปซื้อน้ำหมักจับมาเพิ่ม เพราะมันไม่พอนี่ไง กำลังเฮ็ดอยู่สองเท่า น้องเมมันไปแล้วฮะ ของไทยหรือของหยังบัดนี้ฮะ ปะทู
เอาเป็นได้สูงมาจำ โอ้ก็ได้ฉันเฮ้ยแข่งยุ
มาเฮาสิดึง เดี๋ยวให้อีแม่มาจับให้พี่น้องสอนสิไปหาดึงน้ำมักจับล่ะ ซื้อเพิ่มก่อหนึ่งบ่
เอาพ่อก็ต้องให้ใช่ แพงแต่แต่สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบ
ก่อนนิดหน่อยนึง
น้อยก็ห้องเวียดอีกเหรอ
บ่หอนหาโล
เปียกแม่แล้วเฮ็ดอยู่หามือสวนาให้นี่ ขุดสองมือเฮ็ดอันนี้ก็สองสามมือ
เอามาต่อ
เดี๋ยวทางนี้ยังไหวไม่ได้นะคะทางนี้ยังดึงสลิงสแลง
มาแล้ว
เงาะขึ้นซ้ำนี่ก็อยู่ติ
โนบิ
สบายดีจ้า พอดีละ
ไปอยู่ขึ้นเวลาต่อ
มันถูกตามมันหากมันงาม
อืม ไปเช่น
อืม
เอาเข่งไปเข่ง
ได้บ่นี่ แข่งสุดแล้วเด้
ดึง ตอกลัดอันแล้วหลัดตาน้ำจ่าน่ะบอกเขากะ
งานก็ใส่รถ ก็ยังดีนะมันยังออกมาหอดฝั่งนี้ละ
ปลาได้ ฮะ
น้ำมันนี่คันเว้าได้น่ะเอาครีมทาแดงนี่บิดให้มันสีออกสีออกนี่มันหุบเข้าเครือมัน
อืมเราก็มาตอกมัน
อืมสันบ่ได้กอเออเออคันแบบ นี่เบิ่งนี่นะนี่นะเฮ้ย หุบเข้าเบิดเลย
มาพี่ค่ะผู้ชม
ปะปะปะ คันดูจะเอาครีมทาแดงมาเว็บ
แม่นเลยให้เราเห็นอันใหม่ไปเรื่อยๆมันต่อเข้ามาเร็วกันนะ
ผู้ผู้ไปลักนะไปเข่งอยู่ลักละ มีเส้นเดียวแล้วอันน่ะกว่าหมู่สงสัยหาโล ชุบอื่นน่ะมันหาโลปะเด้ พระสิดูย่อโค้งนั่นโค้งนี่ขึ้นลงขึ้นลงกับชิง
แอปก่อนเด้อ ยังบ่ได้เนาะ
จับน้ำรุดนะ
ไปต่อแล้วเนาะ รู้สึกว่ามันสิรุดแป๊บนึงก่อน มันเข้าใส่บอดไม้ดอกดอก
เออ
งั้นเพาะนำเลย น่ะ นี่นำนะ ได้ปะ
ใช่มือที่มีแต่รุด
ฮะ
มันงานนั่นจักเชงมันสิตอกได้บ่ มันงานรักพี่มันงานรักพี่
มันตะลึดตะลึด
อืม คือเดียวเท่านั้นเนาะ
เอาบ่ บ่ เอาบ่เพชร
สูงกว่าแล้ว
บ่
ชุมนะคือไปชุมนะ
เอาบ่ ข้าวลุ่มเดี๋ยวสิสูงหยัง มันล้มพี่น้องใส่กูอยู่เปิดหน้าเปิดหลัง
จักปลาเฮ็ดหยังงานแซ่บของตอกแล้วซะก่อนจะไป
เอา อันนี้สัก
ดึงเองมันยังไง
ไปเดี๋ยวนี้
เอา
จับ
ในทุเรียนเพิ่นบ่ได้เกือกอะไรบ่
ก็เกือบ
เกือกปูนนี่บ่
มันจอบนะคะเฮา หาเบิ่งของเราก่อน
นี่ ตอกได้
ก็สุดท้ายพี่น้องเป็นน้ำมักจับไทยกะห่านอันนี้ค่ะ อันที่ใส่ไปเมื่อกี้นี่เป็นของเวียดค่ะ อันนี้ซื้อมาจากบ้านคึมสว่างนะจ๊ะบ้านเจสี โอเคทุกคนเนาะคลิปนี้คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องเนาะจังใดก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อเนาะไปแล้วสบายดีพ้อกันคลิปหน้าเด้อ
สบายดีจ้า